5 องค์กรนะคะ ก็ประกอบไปด้วยสมาคมคนพิการแห่งทางกระต่ายกำแพงเพชรนะคะ อันนี้ก็เป็นองค์กร คนพิการด้านการเคลื่อนไหวค่ะ องค์กรที่2นะคะ ชมรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดจังหวัดนะคะ อันนี้ก็เป็น สมาคมของคนตาบอดนะคะ แล้วก็สมาคมคนหูหนวกจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ และสมาคมที่4นะคะ ชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ แล้วก็ชมรมที่5นะคะ ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เดี๋ยวขอให้ทางผู้นำองค์กรนะคะ มาแนะนำองค์กรสั้นๆประมาณกี่นาทีดีคะพี่โจ
คนละ2นาทีพอครับ
คนละ 2นาทีนะคะ
กลัวจะพูดยาวเดี๋ยวจับของขวัญไม่หมดนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องจับรางวัลของรางวัลเรายังอยู่อีกเยอะเลยนะคะ
ใช่ใช่ครับ แล้วขอเรียนเชิญนะครับทั้ง 5 องค์กรนะครับขอเรียนเชิญด้านหน้าเวทีเลยนะครับ
ค่ะก็ชมรมแรกนะคะ ก็ สมาคมคนหูหนวกจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ คุณพานุวัฒน์รัฐาค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ นายกสมาคมคนพิการทุกประเภทของเรานั่นเองนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม รัฐาค่ะ พานุวัฒน์รัฐา องค์กรของผมนะครับเป็นสมาคมคนหูหนวกจังหวัดกำแพงเพชรซึ่ง ภายใต้ของสมาคมก็จะผมก็ได้รับตำแหน่งเป็นนายกสมาคมแล้วก็มีองค์กรภายใต้อยู่ศูนย์บริการคนหูหนวกจังหวัดกำแพงเพชรครับซึ่งกลุ่มเป้าหมายของเราก็จะเป็นคนพิการทางการได้ยินหรือสื่อความหมายทั้งหูหนวกแล้วก็หูตึงเลยมาตรฐานของเราหลักๆก็คือจะสนับสนุนให้คนหูหนวกเข้าถึงสิทธิ ขั้นพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอบรมสัมมนารวมถึงการเข้าถึงสิทธิ์เรื่องเบี้ยคนพิการต่างๆเนี่ยครับตามที่กฎหมายกำหนด และซึ่งคนที่จะมาเป็นสมาชิกของเราได้ก็จะต้องมีบัตรคนพิการ แล้วก็สิทธิ์เรื่องของประกันสุขภาพการขอเครื่องช่วยฟังส่วนมากแล้วนะครับองค์กรของเราก็จะสนับสนุนให้สมาชิกเข้าถึงการ ความรู้การประกอบอาชีพเพื่อให้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ หมดแล้วครับ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ อย่าเพิ่งลงนะคะพี่ชาติ เดี๋ยวจะให้จับของรางวัลนะคะ จับของรางวัลให้กับพี่น้องคนพิการนะคะ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า เราจะเอาอะไรกันออกดีคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ พนักงานเช็คสต็อก
เมื่อกี้เนี้ย ตอนที่เขาลงมาข้างล่าง เขาก็ร้องไปเรื่อยกล้องก็จับบนเวที
รางวัลนะคะที่เราจะจับวันนี้ก็คือ เตารีดนะคะจำนวน5รางวัลค่ะ แล้ว เขย่าหน่อยค่ะเขย่าหน่อยค่ะเขย่าหน่อยค่ะ5รางวัลนะคะ
หมายเลขแรกครับ
หมายเลขผู้โชคดีนะครับที่ได้รับรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้าเตารีดนะครับ5ตัวด้วยกันนะครับหมายเลขแรกได้แก่หมายเลข288ครับ288นะครับ คุณทัศพงศ์ประเทศนะครับ หมายเลขที่2นะครับ548นะครับคุณเลียงบุญประพานนะครับ หมายเลขที่3นะครับ586นะครับคุณมนัสจัน ขออภัยด้วยถ้าอ่านผิดนะครับจันเกตนะครับ และผู้โชคดีคนที่4นะครับหมายเลข98ครับ คุณกิติภพพรหม โลกนะครับกิติภพพรหมโลกนะครับและหมายเลขสุดท้ายครับท่านที่5ครับที่โชคดีได้รับเครื่องใช้ไฟฟ้าเตารีดไปหมายเลข647นะครับคุณชัยวิบูลย์กอบธัญกรนะครับ
โอเคค่ะ
ครับยินดีกับทั้ง5ท่านด้วยนะครับ
ค่ะเชิญพี่ชาตินะคะนายกสมาคมคนหูหนวกนะคะมอบของรางวัลเลยค่ะ สมาชิกตรวจสอบเลขด้วยนะคะ
เตารีด ก็จะได้ประมาณพันกว่า นะ
ตอนนี้เหลืออะไร สักครู่หนึ่งนะครับ
ขอบคุณพี่ชาติมากนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ
เบาๆดิดึงโอ้โห
องค์กรคนพิการ
กล้องจะร่วงแล้วนะ
ขอเชิญ นายกสมาคมคนพิการแห่งพรานกระต่ายค่ะคุณศรีมาราค่ะเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ มาแนะนำองค์กรนะคะสั้นๆ
ขอเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญพี่ศรีมาราเลยค่ะเชิญด้านบนเวทีเลยนะคะ
ฮัลโหล วิดีโอนะ วิดีโอ สวัสดีครับ ทุกๆคนนะฮะเพื่อนเพื่อนผู้พิการที่มาร่วมงานในวันนี้นะฮะ ผมก็ เอา แนะนำตำแหน่ง น้อยๆหน่อยเนาะเพราะจริงๆแล้วมีทุกตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับคนพิการก็ จะมีส่วนไปร่วมอยู่ในตำแหน่งนั้นนะ ตำแหน่งหลักๆก็คือนายกสมาคมคนพิการแห่งพรานกระต่ายนะ ตอนหลังมาก็ได้รับการแต่งตั้งจาก สมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยให้เป็นประธานสาขาสมาคมแห่งประเทศไทยจังหวัดกำแพงเพชรนะ แล้วมูลนิธิเมาไม่ขับก็ตั้งให้เป็นประธานเครือข่ายเหยื่อเมาแล้วขับในมูลนิธิเมาไม่ขับจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ เป้าหมายจริงๆก็ ที่ตั้งใจไว้นะแต่ก็ระแวงอยู่ว่า จะเสียชีวิตเสียก่อนจะทำไม่สำเร็จนะฮะที่ตั้งใจไว้ก็คือ จะสร้าง อะไรนะเขาเรียกสถานที่เลี้ยง ดูแลคนพิการนะและผู้สูงอายุเพราะผมก็ใกล้จะเป็นผู้สูงอายุแล้วนะฮะ กำลังที่ตั้งใจไว้นะตั้งใจไว้อยากที่อยากจะทำนะ ตอนนี้ก็ อยากให้ผู้พิการทุกคนนะช่วยติดตามนะ ทางโซเชียลนะคือ ยูทูบเบอร์ของสมาคมเราก็จะมีนะตอนนี้ก็ใช้ชื่อศรีมาลาเอี่ยมศรีอยู่นะ ต่อไปก็จะเปลี่ยนชื่อที่ให้เหมาะสม กับคนพิการนะมี TikTok YouTuber และ Facebook เนี่ยช่วยติดตามนะ เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จได้นะทางโซเชียล อาจจะต่อไปอาจจะเป็นตัวแทนนะขายของออนไลน์ให้คนพิการนะถ้า เราดังทางโซเชียลนะ คนพิการมีอะไรก็จะไปฝากที่สมาคมเราขายได้นะเป้าหมาย นะ ที่ตั้งใจเอาไว้ จะส่งเสริม คุณภาพชีวิตคนพิการในจังหวัดกำแพงเพชร อยากให้มีชีวิตที่ดีขึ้นหมดทุกคนนะ ที่ตั้งใจเอาไว้นะ อยากจะทำโชว์นะโชว์แบบ โชว์ให้นายกรัฐมนตรีเห็นว่าเราทำได้เราช่วยเหลือ คนพิการในจังหวัดของเราได้นะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่สิมารามากนะคะบูธเมาไม่ขับนะคะอยู่ด้านหน้านะคะลำดับถัดไปนะคะก็ขอเชิญคุณสิมารานะคะจับฉลากนะคะเป็นกล่องของขวัญจำนวน5รางวัลค่ะ เชิญกล่องเลยค่ะเขย่าเขย่านิดนึงเขย่าเขย่านิดนึง
โอเคโชคดีโชคดีเดินทางปลอดภัย
ข้างในก็เขาเรียกว่าอะไรเป็นกล่องโชคดีแล้วกันนะคะข้างในเป็นอะไรไม่ทราบได้นะคะ5รางวัลค่ะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตประกาศรายชื่อผู้โชคดีทั้ง 5 รางวัลนะครับ รางวัลแรกเลยครับหมายเลข678โอเลียงนะครับณัฐพลนะครับแย้มโกเมนนะครับคุณณัฐพลแย้มโกเมน678นะครับ
678ค่ะหมายเลข